อ้าว เฮ้ย สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยกินยา สวัสดีครับพี่น้อง โอ้โอ้หิวเขา มากิน
สวัสดีจ้า
มากินข้าวกันพี่น้องเอามา
อ่ะนี่อ้าง
กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ย โอ้
อ้างอะไร
น้ำน้ำพริก
เดี๋ยวอ้างให้
พริกหวาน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 ปลาเผา
เดี๋ยวหกเดี๋ยวคว่ำนี่ ไม่ใช่
พริกหวานเลย
สะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกย่าง
เออน้ำปลาหวาน หมูย่าง
พูดก็ไม่เป็นตลอดเลย
ห่อหมกพี่น้องห่อหมก
อันเนี้ย หวานกินเหลือ ไม่ได้เหลือหรอกแบง อันนี้คนละชุดเขากินทีหลังเนาะเขาไปล้างรถทำปลาอยู่จ้ะ
โอ้
นี่ อ่าครอบไว้แล้วก็กิน
เอาพี่น้องมากินข้าวกันเพียบพักเพียบเลยครับ
<laughs> ขอบคุณพี่น้องกันที่ล่ะ
โอ้
หึ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่รับชมเด้อ มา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 กินกินกิน
<laughs> อย่าย่า อย่าย่าเปียกอีลำอีลอก
โอ้ฝนตกหนักเลยพี่น้อง หนักเติบหนักเติบฝน เต็มไปหมดเลยน้ำ
เขาล้างรถแล้วเขาก็ไอมาทำปลาจ้ะ ไป ไปตลาด
มามามากินข้าวพี่น้องมามา โอ้ของแซ่บเลย อือโอ้ น้ำปลาหวานพี่น้อง สะเดา อืม อืมอืมอืม อืม ดีดีพี่น้อง โอ้ผักอะไร อืม ปลาดุกกับพี่น้องโอ้โห ตัวใส่ได้เลยแหละ ลูกเขาลูกเขา ลูกย่างลูกย่าง โบ เขาคนเดียวพี่น้องเขากินไปหมดละ ลูกก็กินนะแม่บ้านก็กินนะ เหลือเจ้าของ อืม พี่น้องพากินน้ำมันเนาะเขาเขาเที่ยง โอ้ ตายเลย
อย่าเอาขยะไปทิ้งเด้อกิน คนล้างรถกินข้าวทีหลัง กินเสร็จก็เอาขยะไปทิ้ง กินอ่างพี่น้อง <laughs>
เออเนาะ
นั่น
มามา
อ้างอีกแล้วเดี๋ยวก็หก
โอ้ของแซ่บเลย
ร้านซื้อมาให้เขาจ้ะ
อืม
โอ้ เช้าล้างรถกวาดพื้น กินข้าวเสร็จก็ต้องเอาขยะไปทิ้งจ้ะ <laughs> แม่กับลูกทำงานอยู่บนห้อง
โอ้ลุกเลย ครึ่งโลกแล้วนะลุก
สี่สิบห้าบาทตัวหนึ่ง ชุดเนี้ยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ว่าชุดอันนี้ชุดละสี่สิบห้าบาท ซื้อมาคนละชุดจ้ะ มันจะได้ไม่แย่งกันกิน กินให้อิ่มไปเลย กินให้หายอยากไปเลย มันมีกลอย
อืม
โอ้ยยาย่าเปียกหมดเลยลูก
เอาอาหารเขาเนี่ย อาหาร
ไหนอันนี้นะ
อืม
เอาลูกอ่ะ อาหารเนอะเมื่อเย็นได้ซื้ออาหารไหมเนี่ย
อืม
เอาลูกอ่ะเอ้ยเปียกอีลำอีลอเขาไม่กิน
ไม่กินก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวนกมาลุม
เขายังไม่เขายังไม่ต้องการอาหาร
หนาวบ่ลูกหืม <laughs> ฝนตกหนาวบ่ อืม บ๊อบกินเลยบ๊อบ ฝนตกโอ้ หมาโลนฝนกับหนาวพี่น้องเลย เพราะฝนตกครั้งนี้ดิ อืม โอ้ แซ่บแซ่บ <laughs> ขอบ่ลูกหืม ให้พ่อกินก่อน โอ้ดุโตสมควรอยู่พี่น้อง ตัวดีอยู่
ทำไมไปทำเก้าอี้ดัง ตึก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 ล่ะ กินคำนี้โชว์ เดี๋ยวจะให้ปิดคลิป ขอบคุณพี่น้องสิบแล้ว อ้าวโอ้ยคำใหญ่ไปไหมนั่นน่ะ <laughs> คำใหญ่ไปไหม
พี่น้องมามามาผักผัก
มานี่ มันสิบแล้วไง โอ้ย คำใหญ่
อืม
เขวานเห็นเพิ่นชอบกินเนาะจ้า วานเลยซื้อมาให้เขากิน <laughs> อืมนี่เก้าอี้มันดัง มันยึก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 กล้องนั่นน่ะ
อืม มันเป็นไง
อ่า แล้วก็ขอลาเพื่อนๆ ลาพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> เอาพ่อลุงมากิน
คลิปนี้ปิดแค่นี้นะพี่น้องเด้อเอาลาลากันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ